โอ้ยสวัสดียามแลงนะครับเนาะ พากันยังกินแลงเนาะ ไม่อย่างเรามีปลาตัวเดียวเลยทอดปลา โอ้ ปลากระพงเหรอเนาะ ปลากระพงปลากระพง มาทอดไอ้อันนี้ครับ บ่ได้ทอดอีหยังเราทอดซื่อๆ บ่ได้ทอดกระทงกระเทียมบ่ได้ทอดน้ำปลาดอก ปลานี่มันเนื้อแน่นนะพี่น้องเนาะ เนื้อแน่นยอมรับว่าเนื้อแน่นในปลาเนี่ย ทอดเท่านั้นโอ้แซ่บเผย ได้ติดใจ120เลยตัวนึง หัวมันต้มให้หมา หัวต้มให้หมา คนกินแต่โตมันก็พอ เนื้อมันแน่นนะ เนื้อมันแน่นแห้งปลากระพง ทับพี่กับบ่มี ทับพี่ก็เอาไปใส่บ่นี่ เนื้อมันแน่นแห้งเลย มักปลากระพง กลับด้านพี่น้อง เหลืองจักหน่อยครับ น้ำมันหน่อยโห น้ำมันหน่อย เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองน้อยๆแล้ว เหลืองแล้วจ้า ตำแจ่วเป๊ะๆข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเย็นดอกบ่อุ่นดอก อุ่นหลาย เขาก็แพงๆมาซุมื้อเนาะ ซื้อมามื้อนั้นถังหนึ่ง500กว่าบาทเลยไหม ถังหนึ่งก็10กว่าโลเนาะ อู้ใหม่แล้วมั้งใหม่แล้ว อ๋อพี่น้องได้แล้วบัดนี้ เหลืองแล้ว ทำนี่ละถ้าแห้งกรอบหลายมันสิเสียรสชาติปลามุ้ย ประมาณนี้แหละมาเด้อมาเด้อ